คุณผู้ชมครับวันนี้ครับจะพามาติดตามกันนะครับในช่วงของ Investment Minutes กับแนวโน้มการเติบโตนะครับของศักยภาพการทำกำไรของโรงแรมในเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งล่าสุด CBRE มีการทำวิจัยและพบว่าอัตราการเติบโตนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจากนักท่องเที่ยวที่ไหลเข้ามาสู่ตลาดกรุงเทพตรงนี้มากยิ่งขึ้น ซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามมุมมองพร้อมกันกับผู้บริหารกันเลยครับ
ธุรกิจโรงแรมเนี่ย เราดูจากสถิติของปี
ครับผม
2555 ของปีที่แล้วจนปีนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ที่ได้คุยกับทางเจ้าของกิจการเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า happy ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย จำนวนห้องพักที่ขายออกเนี่ยได้มากขึ้น เฉลี่ยในแต่ละโรงแรมหรือว่าที่เราคุยเนี่ยจาก 80% บางโรงแรมเนี่ยเกือบ 100% ประมาณโรงแรมในกรุงเทพเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้าเฉลี่ยการเข้าพักเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 70 70 75%
ครับ
แต่ในแต่ละทำเลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันบางโรงแรมก็บอก 80 90 100นึง จำนวนคนเข้าพักก็มากขึ้น
ครับ
อัตราห้องพักก็ได้สูงขึ้นบางโรงแรมได้สูงขึ้นถึงประมาณ
อืม
5% 10% นะคะ
ครับผม
ก็มีจำนวน tourist ที่เข้ามาเยอะมากในกรุงเทพเนี่ยค่ะ
เชื่อมโยงไปยังรูปแบบของการลงทุนบ้างนะครับเพราะว่าได้ดูว่าพี่ค่อนข้างดูแลด้านการลงทุนด้านที่ดินเพื่อใช้ในการสร้างโรงแรมนะครับปัจจัยตรงนี้ครับโยงกลับไปส่วนของภาพรวมตลาดตรงนี้ของที่ดินตอนนี้ถือว่าน่าตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าถ้ามองอย่างนี้แนวโน้มการปรับขึ้นราคาที่ดินในกรุงเทพเองเนี่ยน่าจะน่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ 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 คือ จำนวน โรงแรม
อืมครับผม
ที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยภายใน2ปีนี้ยังจะมีอีกมากปัจจุบันอาจจะประมาณเกือบ 40,000 ห้อง
ครับ
แต่พอขณะที่โรงแรมเนี่ยที่อยู่ในการก่อสร้างคาดว่าอีก2ปีเนี่ยคงจะสร้างหมดแต่สำหรับโรงแรมใหม่ที่จะสร้างขึ้นเนี่ยคิดว่าจะยากอย่างที่ทางคุณเข้าใจว่าราคาที่ดินเนี่ยกระโดดตัวสูงขึ้นมากอย่างในบางทำเลเนี่ยเช่นอย่าง
ครับ อืม
เขาเรียกว่าเขต CBD ลุมพินีหรือเขต
ครับผม
CBD สุขุมวิทราคาที่ดินกระโดดไปถึง 200-300% ภายในช่วง10ปี
อื มครับผม
ในปัจจุบันเนี่ยถ้าผู้ประกอบการทางด้านโรงแรมจะมองหาที่ดินเนี่ยอุปสรรคเรื่องแรกก็คือเรื่องของ ราคาที่ดินเพราะว่าราคาที่ดินอย่างที่เรียนว่าสูงมากโดยริมถนนตามเส้นรถแนวรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะประมาณ1 ล้าน กว่าต่อตารางวาเลย
ครับ
นี้ในเรื่องของทำเลเนี่ยนอกจากราคาที่ดินแพงเนี่ย ส่วนใหญ่เจ้าของโรงแรมเนี่ยเขาก็อยากจะได้โรงแรมที่ตั้งอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าใกล้รถไฟฟ้าที่สุด
อืม ครับผม
เดินสั้นที่สุดซึ่งแทบจะไม่เหลือแล้วบนริมถนน แต่ถ้ามีก็คือราคาแพงแต่ในทางกลับกันในแง่ลงทุนถ้าเรามองในแง่ลงทุนว่าต้นทุนในการจัดซื้อที่ดินสูงทำเลก็ยาก
อืม
นะคะอัตราการค่าก่อสร้างสูง
ครับ
นะคะค่าตกแต่งต้องดีสูงต้องรูปแบบก็ต้องให้ทันสมัยกับความต้องการ
ครับ
แต่กลับมาดูบ้านเราเนี่ยในเขาเรียกว่า ADR หรือว่า ไอตัวอัตราค่าเข้าพักเนี่ยต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเรามองว่าประมาณ
ครับผม
3,000 กว่าบาทนะคะสำหรับโรงแรมในกรุงเทพระดับประมาณ4ดาวหรืออะไรเงี้ย
ครับถ้าสมมติว่ามองว่าช่วงนี้เป็นโอกาสในการจับจังหวะลงทุนนะครับอยากจะให้ช่วยบอกถึงคุณสมบัติของโรงแรมเหล่านั้นมองว่าจะไปลงทุนช่วงนี้แล้วเกาะกับกระแสตรงนี้ตัวของผู้ประกอบการที่เราจะเลือกเนี่ยน่าจะมีลักษณะอะไรที่เราควรจะใช้เป็นในการประกอบการตัดสินใจล่ะครับ
ถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยนะคะอย่างที่เรียนว่าราคาที่ดินสูงขึ้นก็อาจจะแทนที่เป็นการซื้อที่ดินอาจจะเป็นเช่าที่ดิน
ครับผม ครับผม
เพื่อก่อสร้างโรงแรมเพราะว่าอย่างถ้าเราเป็นการเช่าที่ดินราคาที่ดินเนี่ยจะหายไปประมาณ 4-50% เฉพาะในย่านใจกลางเมืองนะคะก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยลดลง
ครับ
แล้วก็ สำหรับผู้ประกอบการอย่างที่ว่าที่ บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขาซื้อที่หรือเขาดูที่แล้วเนี่ย ก็พอถึงจุดหนึ่งพอถ่ายออกเนี่ย มันก็ เหมือนกับว่าได้ risk ได้เงิน ได้ตัว เงินกลับมาลงทุนใหม่
ครับ
สำหรับนักลงทุนรายย่อยอย่างบางคนที่อยากจะไปซื้อหน่วยหรือซื้อหุ้นในกองทุนเนี่ย ก็น่าสนใจนะและเป็นการลงทุนอีกอย่างหนึ่ง
ครับจะเห็นได้ว่านะครับจากมุมมองของผู้บริหารแม้ว่าจะมีศักยภาพในการเติบโตค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแต่นับว่าความท้าทายนะครับในแง่ของตัวค่าใช้จ่ายต่างๆตั้งแต่การดูตัวส่วนของที่ดินนะครับ location รวมถึงค่าใช้จ่ายในการที่จะบริหารจัดการโรงแรมนั้นมีเทรนด์มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการแล้วว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรเพื่อจะเกาะกระแสการเติบโตของอุตสาหกรรมตรงนี้ไปได้อย่างราบรื่นนะครับและนี่คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากกันผ่านช่วงของ Investment Minutes กับนาทีพลิกกลยุทธ์ลงทุนในวันนี้ครับ